แต่เราอะจำอยู่ในใจแหละว่าอ๋อเรามีพี่
ตอนนี้เรามีเบาะแสเพิ่มเติมนะครับของเคสพี่ผึ้งตามหาคุณพ่อสมานแป้นสุวรรณนะครับก็มีคน inbox มาแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะมากนะครับมันจะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่ชัดเจนเลยแล้วเดี๋ยววันนี้จะลองติดต่อประสานคุยดูก็คือเขามาคอมเมนต์นะครับว่า หนูเป็นลูกของพ่อสมานแป้นสุวรรณมันผิดไปแค่หนึ่งตัวก็คือสมานแป้นสุวรรณเราก็สออุสุวลลนเนนเนาะแต่อันเนี้ยเขาเป็นสอ วันแบบวลลแล้วก็นอนเนนกาลันนะครับโอ้โหเส้นผมบางภูเขากาลันตัวเดียวนะครับเดี๋ยว ลองโทรคุยกับพี่เขาดูนะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับเมย์นะครับจากเพจอีเต้ยอีจันครับพี่อูพอดีหลังจากที่มีเคสพี่ผึ้งไป
ค่ะ
on air ไปอะครับแล้วมีคอมเมนต์มาแล้วพี่อูก็มาคอมเมนต์เนี่ย
อ่า
มันจะใช่คนเดียวกันไหมพี่อู
ถามว่าใช่ไหมก็คือพี่ผึ้งเองอ่ะเขาก็มาคุยในแชทแล้วเหมือนกันนะคะเมื่อวาน
อือฮึอืม
เขาก็เลยถามอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันตรงกัน
อืมอืมอืม
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันไหมอะไรเงี้ยแต่คือข้อมูลที่เขาให้มาคือมันตรงกับทางเรา
อ่า
ก็คือพ่อชื่อนี้แล้วปู่กับย่าก็ชื่อนี้แม่เขาเองก็ชื่อนั้นเคยทำงานแบบนั้นตามที่เราถามไป
ครับ
อือหือก็เลยคิดว่าน่าจะใช่
แล้วพี่อูได้คุยกับคุณพ่อยัง
แต่ ในประเด็นอื่นอ่ะ คุยแล้วแล้วเขาก็บอกว่าแม่เขาเองอ่ะแม่พี่ผึ้งอ่ะแม่แดงอ่ะ
ครับ
เขาเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรไปจากพ่อตั้งแต่พี่ผึ้งยังเล็กๆ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่กลับมาหาเขาอีกเลยซึ่งพ่อก็ไม่ได้ปิดกั้น คือพ่อก็คือไม่ได้ไม่ให้แม่มานะแล้วก็ไม่ได้ให้แม่ปิดเรื่องราวกับพี่ผึ้ง
ครับ ครับ
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนเหมือนกัน
อื
แต่พ่ออะรู้
ม
ล่าสุดว่าไปอยู่ลพบุรีหรือราชบุรีหรืออะไรประมาณนี้แค่นี้ที่เขาเล่าให้ฟังคือเขาเล่าแค่นี้ว่าลูกที่มีกับแม่แดงอ่ะชื่อผึ้งโตกว่าหนูเนี่ย
อืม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  ครับ
ประมาณ3 ปีประมาณนั้นซึ่งตอนนี้ตัวเองก็ประมาณ45แล้วพี่ผึ้งก็ 48ซึ่งมันก็ใกล้มันก็ใกล้อ่ะใกล้เข้ามาอีกใช่ไหมก็เลยถามเขาว่าเรื่องราวอ่ะมันเป็นยังไงเขาก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้คือพ่อมีแม่แดงแล้วก็มีพี่ผึ้งเป็นลูก
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงวัยของเขาอะวัยแม่แดงกับพ่ออะ
ครับ
ก็เป็นวัยรุ่นนะเนาะเขาก็คงมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
อืมอืม
แล้วเขาก็แยกกันไปโดยที่แม่แดงก็เอาพี่ผึ้งไป
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
ครับ
ก็แต่แม่รู้ว่าพ่อยังอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหน
อืม
ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมแม่แดงไม่บอกพี่ผึ้งว่าพ่ออยู่ตรงนี้
นั่นแหละถ้าเป็นเหมือนที่พี่อุ๊ได้ดูคลิปวิดีโออะนะครับก็คือตัวพี่ผึ้งเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับฝั่งแม่แล้วเขาก็น่าจะไปอยู่กับทางครอบครัวใหม่แม่หรือญาติทางลพบุรีอะเนาะ
อ่าฮะ ค่ะ
ใช่แล้วคุณพี่ผึ้งเนี่ยเขาก็พยายามถามแม่เขาเกี่ยวกับพ่อสิ่งที่เขาได้มันมีแค่นั้นเหมือนที่รายการเสนอเลยคือไม่เราไม่พาดพิงไปถึงคุณแม่เนาะแต่นั่นคือสิ่งที่พี่ผึ้งเขาเล่ามาก็คือนั่นแหละคือเขาก็ไม่รู้ปัญหาของผู้ใหญ่เนาะแต่เขารู้อย่างเดียวคือเขาพยายามถามแม่แม่ก็บอกแค่ว่าถ้าอยากตามก็ไปตามแถวบางแล้วบางไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ อือฮึอือฮึ ใช่ใช่ อ่า มา อ๋
มันเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลแต่ว่าก็รู้มาแค่นี้สมานแป้นสุวรรณนะแล้วก็ตาชื่อนี้ยายชื่อนี้แล้วก็
อ อ่าฮะ อ่าฮะ
ประมาณไหนอยู่หลังที่อำเภอภาษีเจริญซึ่ง40 ปีที่แล้วกับปัจจุบันน่ะมันค่อนข้างจะยากเนาะพี่อู๋ในการที่จะไปหลังภาษีเจริญแล้วมันจะคือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อือฮึ
ก็เนี่ยแหละครับตามเหมือนที่พี่อุได้ดูรายการนั่นแหละพี่ผึ้งเขาก็ไม่ได้จะหวังอะไรหรอกเขาก็คิดแค่นี้ว่าเขาจะอยากเจอคุณพ่อแล้วทางคุณพ่อสมานเขา
ค่ะ อ่าอ่าใช่ใช่
feedback ยังไงบ้างอะครับพี่อุ
ก็ถามเขาแล้วเขาไม่ได้มีอะไรนะคือเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบทำไมต้องมาตามหาตอนนี้อะไรเงี้ยคือเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละว่าเขามีลูกชื่อนี้กับแฟนคนนี้อะไรเงี้ยคือเขาก็เป็นคนบอกกับลูกเองว่า
อืม อืม
เขามีไว้ก่อนแล้ว
อืมอืม
ซึ่งเป็นพี่ แต่เขาไม่เคยเจอกันแต่ว่าสำหรับแม่แดงอ่ะเหมือนจำความได้ว่าเราเคยเจอก่อนที่เขาจะไปกับพ่อนะ
ครับ
เหมือนที่เขาจะไปเหมือนก็คืออยู่ในซอยนี้แหละซอยที่พ่ออยู่นี่แหละก็คือจำได้ล่าสุดแค่นั้น
หรอ
แล้วแม่ก็เลยถามพี่ผึ้งว่าแม่แดงทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์ไหม ใช่ใช่คือคนเดียวกัน
ครับ อืมอืม
เขาก็เลยถามกลับมาทางพี่ว่าแล้วปู่ชื่อนี้ไหมย่าชื่อนี้ไหมเราก็บอกว่าใช่
อืมอืม
แต่ทีเนี้ยเขาก็เลยไม่พูดถึงแม่เขาเหมือนกันว่าคือเขาอะไม่ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรไม่ไปถามแม่นะว่าทำไมถึงไม่อยากบอก
อืมอืมอืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาแต่เขาก็เก็บมาว่าแค่เขาอยากเจอแค่เขาอยากเจอว่าพ่อยังอยู่ดีอยู่ไหมหรืออะไรยังไงอยู่ไหมอะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบพี่ผึ้งไปว่านี่ก็ไม่ได้ปิดกั้นที่จะไม่ให้เจอนะแต่คือว่าถ้าอยากมาหาก็มากันได้คือก่อนหน้านี้ถ้าพี่ผึ้งรู้อยู่แล้วว่าพ่ออยู่ตรงเนี้ย
อืม ครับ
ก็ น่าจะมาได้แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเขารู้นานแล้วหรือยังว่าพ่ออยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เขาไม่รู้พิกัดเขาแม่เขาไม่เคยบอกด้วยพี่ว่าพิกัดอยู่ตรงไหนเขาบอกแค่ว่าบางแล้วเขาก็บอกแค่ว่าหลังอำเภอภาษีเจริญซึ่งถ้า
ถูกไหม อืม อื ม อื ม
ต่อให้เป็นทีมงานหรือเป็นณปัจจุบันเนี้ย40กว่าปีผ่านมาเป็นเมเมก็ไปไม่ถูกพี่
ใช
คือภาษีเจริญเรามันไม่ได้เหมือนสมมุติถ้าเป็นอำเภอต่างจังหวัดมันยังพอแคบเนาะแต่พอเป็นในพื้นที่กรุงเทพมันก็ยากอะค่ะพี่โอ
่ใช่ ใช่ค่ะ อืมก็ตอนแรกนะตอนแรกไม่คิดว่าใช่ไม่คิดว่าจะเป็นครอบครัวของเราหรือว่าเป็นพ่อเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็แต่พอไปเห็นคนนึงอ่ะที่เป็น พี่ชายลูกลุงเอ๊ะทำไมเขาไปตอบซึ่ง
ครับ อืมอืมอืม
หรือเขาจะรู้จักพี่ผึ้งหรือเขารู้หรือว่าเขาจะรู้จักแม่แดง
ครับ
เราก็เลยไปสืบเหมือนกันคือตัวเองก็สืบเหมือนกันสืบจากอาสืบจาก
พี่อู
นู่นนี่นั่นเขาบอก
นิดนึงแล้วพี่อูรู้ก่อนไหมว่าก่อนหน้านี้เคยรู้ไหมว่าพ่อสมานแกเคยมีลูกแกเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ไหม
จ๋า เล่านานแล้ว
อ๋อโอเค
เล่าไว้แค่คำพูดแค่คำพูดสองคำว่า แม่แดง มีลูกด้วยกันชื่อผึ้งซึ่งโตกับรู้อะ3
อืม
ปีแล้วหลังจากนั้นก็คือออกจากซอยนี้ไปด้วยปัญหาของเขาแต่เขาไม่เล่ารายละเอียดว่าอะไรคืออะไรเราก็ไม่ถามเพราะว่าเราก็เป็นลูกกับทางนี้ไปแล้วไงคือก็คือโตมากับเขาอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดอันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นที่เขาไปจากกันมันคืออะไรถูกไหม
ครับ อื มครับ ครับ
แล้วนี้ก็เลยแบบโอเคแต่เราอะจำอยู่ในใจแหละว่าอ๋อเรามีพี่
ครับ
คนละแม่ เราจำแค่นี้ว่ากับพี่แล้วก็นึกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหมนะหรืออะไรไหมนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเราก็ไม่ได้ติดไม่เคยเห็นหน้ากันนะเนอะก็เลยไม่ได้มีความว่าเอ๊ะเขาอยู่ตรงไหนล่ะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็บอกพี่ผึ้งไปว่าเราดีใจที่เขาอะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
คิดถึงพ่ออยากเจอพ่อ
ครับ
ไม่ได้ปิดกั้นนะคือบอกพ่อแล้วพ่อก็บอกว่าไม่ได้ว่าอะไรถ้าจะมาหากันก็มาได้
โอ้
แต่ทีนี้เขาก็รอดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
ดีจัง ได้พี่อูเมย์ก็เลยเนี่ยแหละเดี๋ยวพี่ผึ้งอ่ะเขาก็ทักมาว่าเอ้ยมีคนคอมเมนต์นะจะใช่เป้าหมายไหมเพราะตอนแรกอ่ะต้องบอกก่อนว่า
อ่าฮะ ค่ะ
พี่ผึ้งอ่ะให้ข้อมูลมาว่าสมานแป้นสุวรรณเขียนแบบนี้ซึ่งมันผิดกันไปแค่ตัวการันน่ะพี่อูมันเลยทำให้เราหาไม่เจอ
ใช่ใช่ใช่ถ้าของพ่อคือมันต้องมีการัน
ใช่มันต้องมีการแต่ทีเนี้ยด้วยเราก็แบบอุ้ยสุวรรณวันแบบไหนเปลี่ยนเป็นทั้งวอแหวนแม่หันอากาศนอนหนูหรือวอเรามันก็ไม่เจอแต่เราก็คาดไม่ถึงว่าจะไปมีแบบการันบนนอนเนนไงพี่อุ๊มันเลยไม่เจอมันเลยค้นหาไม่รู้
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้มันติดแค่ที่ว่าถ้าพี่ผึ้งอ่ะเอารูปพ่อให้แม่แดงดูอ่ะคือจบเลยนะ เพราะว่าเขาเพิ่งขอไว้เขาเพิ่งจะขอไปเมื่อวาน
ใช่ต้อง confirm ต้อง confirm
พี่ผึ้งมันก็เพิ่งจะขอไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกันแล้วหรือยังว่าใช่หรือว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะไม่ได้จะได้ไม่เสียเวลาทางรายการด้วยว่า
อืมอืม
จะมาหาเราไหมหรืออะไรไหมหรือจะแบบจะไปตรงอื่นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากรบกวนไงเพราะว่าถ้าว่าไม่ใช่เราจริงๆอย่างเงี้ยถูกไหมคะอันนี้คือพูดแบบ
อืมอืม ครับ
อันนี้เนาะจะไม่ได้อยากให้เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใช่จริงๆแต่ถ้าใช่จริงๆเราก็ไม่ได้ปิดกั้นที่จะให้พ่อพี่ผึ้งเจอกันแต่ว่า
เข้าใจเข้าใจ โอ้
ที่ถามนะที่ถามพ่อนะคือเขาไม่อยากให้มันเอิกเกริกไม่อยากให้มันต้องเป็นการออกรายการหรืออะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาไม่ลูกคนนี้แล้วลูกเขาชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม อืม
แต่ทีนี้ว่าแบบมันตอนพี่ผึ้งเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นแบบนี้ไปแล้วมันเป็นขั้นตอนไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยซึ่งมันก็ต้องเขาเองเขาก็อยากเจอ
อืมอืมอืม
อะไรหลายคนเขาก็อยากเจออะไรเงี้ยเขาบอกโอเคงั้นเราไม่มีปัญหาแล้วคือไม่มีปัญหาอะไรนะบอกพี่ผึ้งเลยเนี่ยแบบหนูเองอะไม่มีปัญหาอะไรแต่แค่พ่อเขาแบบ เขาก็คนแก่เนาะเขาก็แบบไม่อยากให้มันเตลิดไปอะไรไปอายแบบอายแบบ
ครับ
จะอายไหมมันก็ไม่ได้อายแต่แบบมัน
เป็นเรื่องดีออก <chuckles>
ใช่มันไม่ได้แบบอะไรเงี้ยแต่เขาแค่แบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเขาไง
<chuckles> อืมอืม
แต่ว่าพี่น้องพี่ป้านาอา ที่เราถามอ่ะเขาก็บอกว่า โอเคใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมาสิก็ให้เขามาเจอกันสิอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยลูกกับพ่อได้เจอกันตามความรู้สึกเขาว่า
อืมอืม
ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยพ่ออ่ะเขาก็อยู่ที่เดิมแหละอยู่กับลูกพี่อูแล้วก็หลานแล้วก็แม่พี่อูเอง
อืม
อ่าฮะแต่ทีเนี้ยพี่อูว่าอยู่บ้านแฟน
แล้วคุณแม่พี่อุ๊เขา จะโอเคไหมอะครับ
เขารู้
อ๋อ
จักแม่แดง
อ๋อ
เขารู้จักใช่เขารู้จัก
ครับ อืมอืม
กันแต่ว่าถามเขาแล้วว่าแม่โอเคไหมเขาบอกเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืมอืมโอ้ดีจัง
แม่แดงกับเขาเองอ่ะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเขาไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองกันหรืออะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็รู้จักดีแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่ามาได้
ครับ
ไม่ได้มีอะไรแล้วซึ่งเรื่องมันก็นานแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม พี่อุ๊ขอบคุณมากๆครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้